สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกันย์กันนะคะ ประจำเดือนมกราปีหกแปดนะคะ ชาวราศีกันย์ ช่วงมกราเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งกับบุตรบริวารลูกหลานนะคะ ตรงเนี้ย มีปัญหามาก หรือถ้า ถ้าไม่เกี่ยวกับบริวารลูกหลานก็ระวังเรื่องของการขับรถนะคะ การขับรถ นะคะ หรือไม่ก็บางคนก็ บุตรหรือบริวาร ทำเรื่องของการงานให้เราเสียหายได้นะคะ อันนี้ให้เราตรวจสอบ ถ้าเราต้องใช้ใครทำงานบุตรบริวารหรือ เด็กๆทำงานทำให้เราเราต้องตรวจสอบ หรือแม้กระทั่งตัวเราระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูด ตัวเราต้องสิ่งที่เราต้องระวังอารมณ์และคำพูด ถ้าพูดแล้วมันมีความเรื่องของความขัดแย้งนะคะ และเรื่องของ คำพูดมีผลต่อในส่วนของความรักได้ มีโอกาส ขัดแย้งในเรื่องของความรักหรือ มี มีความเสียหาย จากความรักในเรื่องของมือที่สามตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำให้เกิดการ ทะเลาะกันก็ได้ หรือการทำงาน ถ้าทำงานเป็น เป็นทีมก็จะ มีความขัดแย้ง ถ้าเป็นไปได้ การทำงานก็ ไม่ทำงานเป็นทีมนะคะไม่ร่วมหุ้นกับใครนะคะ ในส่วนของความรักก็ระวังเรื่องของคำพูด ระวังเรื่องของความขัดแย้ง ระวังเรื่องของความเสียใจในส่วนของความรักนะคะ อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาได้เหมือนกัน ไม่เราหรือเขาในส่วนของ ความรัก แต่จริงๆแล้วในส่วนของความรักให้เราประคับประคองในส่วนของ ความพูดการพูดนะคะ การพูดจาก็ต้องถ้าเกิดการโมโหก็ต้องเงียบๆไม่ต้องพูด แต่ถ้าบอกว่า ไม่มีปัญหาทั้งส่วนของความรักและส่วนของบริวารก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพอาจจะ เป็นหวัดหรือโรคเกี่ยวกับ ติดต่อทางลมหายใจตรงนี้ได้ ในส่วนของการเงินนะคะ ในส่วนของการเงินมีโชคฟลุกนะคะ มีโชคฟลุก มีโอกาสได้เงินเดือนมกรานะคะ มีมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีโชคฟลุกตรงนี้ถือว่าโชคดี เริ่มงานใหม่ๆก็โชคดี มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่พักที่อาศัยหรือที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีโชคดีจากการเดินทางในครั้งนี้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ